แพเซ่งดูแลยังไงทำไมถึงถึงยังใช้การได้ดี
เออ เราก็เวลาเราเราถึงเวลาเวลาจับกุ้งแล้วเนี่ยครับเราก็มีการตากบ่อนี่แหละครับ
อืม
อืม
มีการตากบ่อมีการ ใช้จุลินทรีย์ในการบำบัดพื้นบ่ออะไรแบบนี้ครับเราต้องต้องเคลียร์บ่อให้สะอาดแล้วเราถึงจะจะกลับมาทำใหม่อะไรแบบนี้ครับ
อืม อืม
ก็เวียนเวียนกันไปสลับกันไปนะครับ
ค่ะ
เราไม่ได้เราไม่ได้ทำแบบว่า ทำงานแบบลวกๆเราต้อง
อืม
ต้องทำงานแบบว่าชัวร์แล้วถึงเราจะมามามา
ปีหนึ่งเราจะเลี้ยงกี่ขอบนะเนี่ย
ปีหนึ่งก็
สองขอบไหมกี่ขอ่บดี
เอ อ สองขอบได้ครับสองขอบ
สองขอบ
สองขอบแต่มันอยู่ที่สภาวะด้วยมันบอกไม่ได้ครับ
อืม
ถ้าเอ่อ มัน มันยังไงฮะมันมันทำงานง่าย
อืม
บ่อเราเราเราเคลียร์ได้ง่าย
อืม
มันก็เร็ว มันมีปัญหาเราก็ต้องเคลียร์เคลียร์บ่อได้ได้ช้ามันก็ช้าหน่อยนึงอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ก็ปีนึงก็ประมาณสองสองขอบมั่งสามขอบมั่งแล้วแต่แล้วแต่มันบอกไม่ได้มันต้องอยู่แต่ละปีเราต้องดูหน้าคือหน้างานเราดูปีต่อปีอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
คำถามจาก
ฮะ
อ่า
พี่ตุ้ม
พี่ตุ้มพันทวี
เปลี่ยนมาแล้ว
อ่า
ครับ
ค่ะ
เออเขาถามว่าพี่ตุ้มถามว่าจัดการยังไงเนี่ยหกสิบวัน
ครับ
น้ำใสปิ้งเลย
ครับ
อ่า
ไม่มีแพลงก์ตอนด้วย
ค่ะไม่มีเลยนะ
<laughs> ครับ
เออแสดงว่าต้องต้อง
ก็ ก็
เอา
<laughs>
สารภาพมาเร็วๆ ค่ะ
คือคือคือจริงๆแล้วครับที่ที่บอกไปว่าเราต้องดูเหมือนเหมือนโซนนี้ครับ เราต้องดูบ่อต่อบ่อเราบอกไม่ได้เราจะสั่งลูกน้องว่าทำแบบนี้ให้เหมือนกันที่ว่า สิบบ่อสมมติว่าโซนนี้สิบบ่อใช่ไหมเราจะทำให้เหมือนกันทั้งโซนอ่ะมันสิบบ่อไม่ได้
อืม
ครับพี่
เราต้องมาดูวันต่อวันเอาแบบนี้ครับแล้วก็เราก็จัดการบ่อต่อบ่อไปครับ
ค่ะค่ะของ
อืม
ครับ
แต่ละบ่อไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ครับเราต้องเราต้องจัดการบ่อต่อบ่อไปสั่งลูกน้องเลยว่า
อ่า
เริ่มแล้วนะต้องต้อง
ค่ะ
ต้องจัดการน้ำให้มันใสเราจะทำยังไงมีขั้นตอนยังไงก็ก็บอกเข้าไป
เออ อ่ามีขั้นตอนยังไงบอกน้องมา
<laughs>
โอ้ช่วยแต่เอา
เอ อก็คือหลักๆอะครับเน้นถ่ายน้ำซะมากกว่า
แค่
อ่า
แล้วก็ใช้จุลินทรีย์
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่ง
อืม
พี่ตุ้มใช้ยังเหอะ
ของ
พี่ตุ้ม
<laughs>
ยังเหอะ
ใช้แล้วครับพี่
ครับ
อ้าวเหรอ
แน่นอนครับพี่ตุ้ม
อ่า
ครับ
พันกวี
ไทยเอ็กซ์ตร้าพลัสนะ
ใช่ครับพี่
อ่าพี่ตุ้มนี่เป็นบ่อล้ำสมัยมาก
ครับ
ใช่เลยครับ
ค่ะก็เป็นยังไงคะพี่
ครับ ครับ ก
เป็นยังไงบ้าง
็ ก็ถ่ายน้ำ ใช้จุลินทรีย์ครับ
ค่ะเราถ่ายน้ำบ่อยขนาดไหน
ก็ เออแรกๆก็อาทิตย์ <laughs> มันบอกไม่ได้อะครับมันมันมันต้องดูหน้างานเอาของของเราเองครับ
อ่า ค่ะแล้วถ่ายออกเยอะมากน้อยขนาดไหน
ก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเซนนะครับ
สามสิบถึงสี่สิบเซน
ครับครับ
อ๋อค่ะก็ไม่เยอะแล้วก็เติม
ครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่
และไอ้น้ำที่เราเอามาเติมเนี้ยก็คือน้ำที่รีไซเคิลวนมาถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็คือที่เนี่ยเขาจะไม่ทิ้งน้ำออกข้างนอกเลยนะ
ครับใช่ครับเพราะว่าโซนนี้ครับที่บอกว่าความเค็มต่ำเวลาเราได้ความเค็มสิบมาเนี่ยครับเราจะไม่ใช้น้ำ
ค่ะ
เออเราจะเอาน้ำกลับไปใช้เหมือนเดิมเพราะว่าถ้าว่าเนี่ยช่วงนี้มันจะเค็มต่ำแล้วครับ
ครับ
ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณสองถึงสามแล้ว
อืม
แล้วถ้าเราเอาน้ำเก่าสิบเนี่ยครับไปทิ้งแล้วเราก็ดูดเข้ามา
อ๋อ เสียดาย
อ่า
ครับใช่ฮะใช่แล้วเราต้องใช้แบบนี้กับคือการเวียนกลับมาใช้เหมือนเดิม
อ๋อ ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราดูดน้ำนอกเข้ามาน้ำก็สองสาม
ครับรีไซเคิลกลับมา ใช่ครับใช่
เออเอาน้ำเราเก่าเรายังอยู่สิบอ๋อ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
อ่า
ค่ะ
ใช่ใช่
แล้วเวลาเอาเวียนออกไปเราต้องบำบัดกลับมาไหมพี่
ใช่ครับมันมีมันมีรางน้ำแล้วก็ กลับมา เวียนกลับมา
อ่า
ครับเวียนกลับมามา
ค่ะ
ก็เรามา มาใช้เติมครับใช่ครับใช่
ถึงจะมาเข้าอ่า น้ำที่ออกไปเนี่ยเขามีการใช้ปลาใช้อะไรบำบัดไหมพี่
ก็เป็นปกติมันก็มีอยู่แล้วครับในบ่อมัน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 มีอยู่แล้วมันก็มีปลานิลอะไรแบบนี้ครับไม่ได้ปลดปล่อยปลาอื่นครับมันเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่ะให้พี่โอไปดูกุ้งตัวเองดีกว่า
ครับ
สัญญาณมายัง โอเค
เอาครับ
ครับ
มาให้ดูนะครับลูกกุ้งที่คุณภาพดีเป็นยังไงครับมาดูกันได้เลยครับ
อันนี้หกสิบวันนะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
เป้าหมายเรา